โอ้นอ มือนี้แมนเลิศล้ำมือประเสริฐดีงามเฮาจึงมี เวลาพบกันคราวนี้โอกาสดี นั่งได้เดินทาง
น้องเอ๋ย โอ้น้อเฮานี่แม่นซาเสือสาวเผาไทยปวนพี่น้องเอ๋ยหนาวอยู่เมื
องเชียงขวางประเทศลาวทางพ้นกับทางพงพันเสือบงบ้านพานายาพากันเนา สืบสานทางคุณ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุทุปาทิปาคันธมาลาตุดีอจีติธรรมังสุขังสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโภควันทาเตสะหิสัพพโสติภวันละตุโน กุโคสันโธโคนาคมโนกัสสโปโคตโมอริยเมตโย สาธุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขรัตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคหะเน อายัมปทันตา สาธุลูกาเทวดาเจ้าทั้งหลายทุกรักษาอยู่ในพุทธิสถานวัดศาสนา อาคารวัดบ้านเก้าสิบที่นี่เทพบุตรเทวดาเจ้าที่สิงอยู่ในสถิตที่นี่ก็ได้วันนี้ผู้ข้าได้มาบาสีให้แก่ สถานอาคารวัดบ้านเก้าสิบที่นี่มื้อนี้ผู้ข้าได้มาบาสีให้แก่เจ้าคณะป่าปาซึ่งมาทอดถวายที่วัดเก้าสิบในมื้อนี้ขอให้มาทอดถวายในมื้อนี้ให้มีอายุหมันวายุหมันขวัญยืนพละไม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสวัสดีสีสมชื่นเนินเนินเจ้าป่าไม่เอาใจ เสียงดังไปไกลบ้านป่าขาวดาวใสแห่งทองน้ำขันกะลือสีอันประเสริฐอันผู้ขาทั้งหลายทั้งยิ่งชายเฒ่าแก่และคุณควรควรแก่และวงศาพร้อมกันมาสะพังทุกส่วนนำพ่อแม่ และตุลาการเผ่าพญาเสนาแถมเมืองทรงซื่นด้วยใจใส มีสะกุมารขอให้อยู่สุขสำราญข้าเต่าภาริยาทั้งบุตรีบุตรา และ จงมาจูงเอาขวนเจ้าข้าพาเจ้าขึ้นให้มันกว้างสีสีมือหนีแม่นวันดีสีสีมือหนีแม่นมือมันให้เจ้ามันยิ่งกลัวก่อนผาแอนให้เจ้ามันยิ่งกลัวแทนพระดวงจันทร์มันให้เจ้ามันยิ่งกลัวเครือเขาไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองและถวยขาทวนทั่วนาและสาวเมืองพระบุญเฮืองงามเลิศฟ้าเสด็จขึ้นขี่คอมาห้องเหียกเอาควันมาพานังเข่าของเท่าแก่มานั่งยองอยู่สอดร้อนสอดร้อนสายสมอนมีแต่เฮาขอดีแล้วยกคือควรขึ้นบ่ได้ขอให้เจ้าบาดไอเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อควรเจ้าคาตาข้าปาเจ้าเด้อคอยจะเซินเอาเจ้าบาดฝ่าผู้อยู่กำไฟมือตั้งแต่ผู้เฒ่าหน่อยมาซอยคุณซอยย่อควรหลานเจ้าเด้อติดหมอกามาตั้งแต่ผู้หอผู้ห้องมาซอยคุณซอยย่อควรเจ้าคาตาเจ้าเด้อที่เอามาหนุนเจ้าแล้วเด็ดใบยอที่เอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่เย็นดีหากเป็นแก่ดีดีเหมือนดังพระลัสีอยู่ฝากฟางหานุมานความหารนั้นแม่นสินไส้และสังหีบหิมมาแก้ววอนเข้าพุทธวัน ว่ามาเลย ควร ในและควรหนอกควรทองและควรตาควรโอปา ควรควรหน่อยและเอา ควรองค์ลำตีอูควรปากการเจรจาควรตาและควรตีควรข้าแท่งปีชาและโอจากิวโกโกธาสัตตาโลธรรมาบัตทันติอายุวันโนสุขังพลัง แก้วออกมาจากปากแก้วกุศโลยถาปุลังก็ยังเต็มดีดังเก่าองค์สิทธิสะหอมน้ำมั่งสิทธิอุตกังน้ำออกบ่อเย็นดีออกมาแต่ปากหน้าข้าตนแก่ออกมาจากแม่ไหลแก้วโตอยู่บนเขาเป็นเหลาหลวงเอาโอเรียบเป็นองค์สิทธิสะหอมสังคังสิทธิอุตกังน้ำออกบ่อสินได้ออกเหนือแผ่นธรณีแต่อโนมาสานาทีน้ำก็ไหลก็เที่ยวเมื่อสัวปาปุกีคงค่าไหลมาสู่ตัวไหลพาปามังกรน้ำมังกรคือว่าพระพุทธคุณไปเป็นลูกแก้วเงินคำน้ำทิพย์บ่ท้องท้องมาต้องแถมทิพย์ตักน้ำก็แต่ทิพย์และน้ำก็ล่วงนี้ห้อยมีดินพ่อเมื่อตะวันเที่ยงก็มีสุโมวันสาสังขยาแล้วห้อยยากพอหน่อยไปอยู่อาศัยน้ำไหลไปตัวทองพญาเสนาและอามาตย์ ใจสลาดสู่ตกทางให้เขาถามความพังคุณเปรียบดังเท่ามโหสถผู้ปรากฏด้วยปัญญาเป็นลำนาหน้าปณีบ่แม่หัวใจไหลระทับสนิทสัพพะโลคาระงับโยวิลังวินาศอุบาทสหายยะคนสมปอยบริวารสมปอยจับว่าสมสาลีกีนบใส่สร้างสร้างก็เกิดเป็นสร้างลงมาให้พรสมอินท่ามหาอินท่าให้เจ้าจงลงมาเอาน้ำพุทธาพิเศษอานันเนตฝูงเปรตและผีของบดีให้หายหมดเกลี้ยงให้เจ้าลงมาเลี้ยงฝูงหมู่พวกคนสารวนจีใจเพิ่นให้แก้ทิ้งบางเพิ่นใส่หวานกันนะภาวะหายาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมมาเหหิสัมปทังสัมปทังสัพเพเทวสัพพโลกสัพพภัยสัพพเสนียดจันไทโลกให้ไข้เจ็บให้หายหมดจากเนื้อจากกายย่ามเอาคนใหญ่ไปมาลงทองควบเจ็บยาสุใดและต้องควบไข่ห่างไกลไปทั้งรถให้เจ้าเหลือไปทั้งเหือให้เจ้ารอดรถยาอุบัติเหตุกลางทางเหือยาเทกลางว่างเบือกบุงและสายน้ำขอให้หลอดแม่นแห่ตัวมันไล่แม่นไส้ตัวมันกาโลค่าตัวมันแก่ขอให้เจ้าปากแผ่ม่านหายทุกอันคนที่เฮ็ดของน้องมาไหลไหลแหล่ไหลมาแรงแก่งสักที่เงินทองให้มีใส่ซุ้ม ที่มือผมมีเว้นแต่ละวันผมผู้ผี ทองปีใหม่มาแล้ว รักสมรักษา
แขนแม่ที่หำหำ
ของเจ้าได้ดุงไปหนาฝ่าเจ้าได้เป่ามา เป่ามากินเขาปลาตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่หา
เดี๋ยว ที่ไหน
ของเขาเจ้าใหญ่ที่ไหนมาหายเสียจังไรเพราะยาได้เห็นเจ็บยาได้หูสิบปียาได้มาเอาเก้าปียาได้มาบ้าน
เอ๊ะเออน้ำน้ำน้ำให้ไอ้ช้างเดี๋ยวหน่อย น้ำเย็นมีเปล่ามา
แต่ตัวโต๊ะบูชาที่มันจะตัวเดียวมันสามพันแล้ว แต่อยากได้สองก็ไปซื้อซื้อร้านเขาพูดให้เขาฟังว่าอะไร ถ้าซื้อร้านร้านข้าว ฟ้า มา เขาไม้ไผ่ เขาว่า ประมาณ ถ้าไม่ชอบให้ไปซื้อ
พี่น้องเอ๋ย
เงี้ย
ถึงเมื่อเวลาเต่าฝ่าจองสุริยา
ก็เลยว่า ก็เลย
สาดแสงมาส่องลงฮวงเขา
แต่อยากได้ เขาก็เลยให้
นกเขาท่องเขาตู่ขานขันเสียงม่วน ลมพัดหวนป่วนปิ่นใจสะท้านสั่นหนาว ภูมิปัญญาแต่เขาเฒ่าแก่โบราณ พี่น้องไทยอีสานเพิ่นเพียรม่อนไหมไว้ ให้เป็นใยคำแก้วลายสร้อยน้อมัดมี เซิญพ่อลุงแม่ป้ามาแยงลำแนวของดี พิธีกรรมแต่โบราณ สืบสานไว้แม่นบ่สูญ
จ้างช่างมา จ้างช่างเองจ้างคืออาตมาไม่เอาเงินไงแต่ว่าเขาเขาบอกว่าค่านี้มีด้วย ประมาณนี้นะ ก็เลยบอกว่าให้หาช่างมาเองเพราะว่ามันก็เงิน เออเงินเขาไง มา เพราะว่า คือ อาตมาคุยกับเขาเพราะว่าอยากให้เป็นของวัดเลย เขาว่า เขาบอกว่า ตั้งแต่มาในประเทศไทยวัดนี้ มันตามตามแบบที่เขียนไปนะ ก็ไม่หลอกเขาไงเพราะว่า ส่วนมากที่เขียนไปนี่มันจะหลอก จะหลอกจะหลอกทางอาวุธอะไรอย่างนี้เพื่อจะเวลาเขามาตรวจก็จะเอาเงินเอาเงินยัด
สีดิถีลำเลิกยิ่งยามมาอันว่าสุริโยแสงหูงามเสมอแก้วบัวละบวนแล้วเหียเก่าควรก่อนจังว่าควรไหมมอนให้มาอย่างอยู่น้ำอยู่น้ำ จังว่าควรอยู่กำแก่ทินทางใดให้เจ้ามาเป็นใหญ่ โตเคียลำเผา ลำเผา เหมือนดังอินฟ้าแต้มแปลงผิวเสมอหูจังว่ามอนอ่อนเกียงขาวแก่แกงกา ก็ให้ควรมอนยายมอนยายลีลายั่วละญาติจังว่าควรมอนน้อยมาลำลำน้ำ